จะไปไหนจ๊ะ
จะปิ๊กบ้านไปแอ่วเจียงใหม่เจ้าหน้าหนาวอย่างอี้เขาก็ต้องไปแอ่วบนดอยเนาะไปแอ่วเจียงใหม่บ้านเฮาแล้วก็จะปิ๊กไปหาพ่อแม่พี่น้องแต่เจ้า
แล้วชาร์จรถไฟฟ้าแล้วเหรอ เดี๋ยวแบตไปหมดกลางทางหาที่ชาร์จยากอีกนะ ช่วงนี้เทศกาลคนยิ่งเยอะๆอยู่ เดินทางทีไรต้องต่อคิวชาร์จนานทุกที
โอ้ยมันต้องเป็นห่วงแล้วนะ ตอนนี้เปิ้ลมีที่ชาร์จพกพารุ่นนี้ เจ เอส เอ สี่สิบหก ติดไว้ในรถเปิ้ลตลอดเลย ถึงว่าจะไม่ได้แวะชาร์จตามสถานีชาร์จนะ เปิ้ลก็สามารถไปชาร์จที่บ้านของเปิ้ลได้เลย และก็ยังสามารถเอาไปชาร์จตามที่พักหรือว่าตามโรงแรมรีสอร์ทที่ว่าเปิ้ลไปพักได้แหมตัวนะเจ้า มันต้องห่วงเรื่องที่ว่าไฟจะมาปอแหมต่อไปเจ้า ที่ชาร์จรุ่นนี้นะคะ เปิ้ลฮื้อมาพร้อมกับกระเป๋าพกพา แถมยังใช้งานง่ายง่ายตัวเจ้า ก็แค่ไปเอาสายชาร์จนะเจ้าออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เฮาก็เอาไปเสียบกับเต้ารับของเฮาที่บ้านมาว่าจะไปที่บ้านเฮาหรือว่ารีสอร์ทที่พักที่เฮาไปพักได้หมดเลยเจ้า แล้วก็เอาหัวชาร์จไปเสียบเข้ากับรถได้เลย ได้กำลังไฟถึง สิบหก แอมป์กันเลยนะเจ้า เพียงแต่อี้นะเจ้าเฮาก็สามารถชาร์จรถได้ง่ายๆเจ้าบ่ว่าจะไปแอ่วเหนือแอ่วเจียงใหม่หรือว่าแอ่วที่ไหนๆเจ้าเฮาก็บ่ต้องกังวลเรื่องไฟมาปอแหมต่อไปแล้วเจ้า เสียบเหล้าไว้เมื่อคืนนะเจ้า เพราะว่าเราตื่นเช้ามาเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อไปเลยเจ้า ไปแล้วเนอะไปถอดสายชาร์จเก็บไว้ท้ายรถจะเอาไว้ไปชาร์จตามตางตัวเพราะว่าชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้ก็น่าจะเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลซื้อของมาฝากเนอะโอ้ยมาถึงเจียงใหม่แล้ว ลืมไปเลย ลืมแนะนำไปว่าตี้ชาร์จแบบพกพาดีๆอย่างอี้นะเฮาซื้อมาจากร้าน EV TECH นะเจ้า เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตังลุ่มแล้วก็ไปกดกันในตะกร้าได้เลยนะเจ้า สินค้าคุณภาพดี ราคาถูกๆอย่างอี้นะเจ้า เหมาะสำหรับที่จะพกพาไปเที่ยวกู้ตี้กู้ตางเลย แล้วก็เหมาะสำหรับคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเฮานะเจ้า เข้าไปดูได้ที่ร้าน EV TECH ของเขาได้เลยนะเจ้า ร้านนี้เปิ้นมีตี้ชาร์จหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกนะเจ้า แถมมาปอเปิ้นยังมีอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ไฟฟ้าแหมหน้าขนาดเลยเจ้า เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะเจ้า